เราต้องพิถีพิถันทุกขั้นตอนถึงว่าใส่ใจทุกขั้นตอน ทอด้วยใจคือก็ปลูกด้วยใจด้วย
ที่ตรงนี้นะคะก็จะเป็นพื้นที่ปลูกฝ้ายของสมาชิกในกลุ่มค่ะ ประมาณพื้นที่จะอยู่ที่ห้าไร่กับสมาชิกประมาณเจ็ดคนที่แบ่งเป็นล็อกเป็นล็อกกันนะคะ แต่คือถ้าแบบปล่อยไว้นานมันก็ไปเรื่อยๆเหมือนกัน ค่ะ
ที่นี่ที่ไหนคะโบ
อ๋อ ที่นี่ที่บ้านตัวเองค่ะ ที่บ้านศรีเจริญค่ะ
นี่
ที่เรามาอยู่บ้านแล้วเราโดนแบบคำถามต่างๆนานาจากคนในชุมชนมั่งหรือว่าที่อื่นมั่งที่ชอบถามเราว่า เราเรียนจบแล้วเราทำไมถึงอยากกลับมาอยู่บ้านทำไมไม่อยากไปทำงานที่อื่นที่มีเงินดีๆที่มีสวัสดิการดีๆอย่างเงี้ยค่ะกลับมาอยู่บ้านพอเราเจอคำถามเนี้ยเราก็จะมาทบทวนกับตัวเองอยู่แล้วค่ะว่าทำไมเราไม่ไปทำงานที่อื่น แล้วก็เรามองว่าในชุมชนของเรามีอะไร พ่อแม่ทำอะไรให้เราไว้เราก็เลยกลับมาในชุมชนมาพัฒนาสินค้ามาพัฒนาชุมชนมาพัฒนาคนที่อยู่ในชุมชนนะคะให้เขาให้เขามีรายได้เพิ่มมากขึ้นให้เขาสามารถอยู่รอดในชุมชนของเราเพิ่มมากขึ้นให้เขามีความสุขในการอยู่ในชุมชนเราแล้วในฐานะคนรุ่นใหม่ที่กลับมาอยู่ในชุมชนนะคะเราก็อยากเห็นอะไรดีๆเข้ามาในชุมชนเราตลอดตลอดไม่ใช่แค่แบบไม่มีอะไรในชุมชนชาวบ้านหรือว่าคนในครอบครัวเราไม่ค่อยมีความสุขที่จะมาอยู่บ้านเนี้ยค่ะมีพี่น้องหรือแบบลูกหลานไปทำงานไกลๆมาเห็นกลับมาบ้านแค่ช่วงเทศกาลมันก็มันก็ทำให้คนแก่หรือว่าคนในชุมชนก็ไม่มีความสุขเท่าลูกหลานอยู่บ้านกับตัวเองแล้วมีงานที่ดีทำ
อาสาคืนถิ่นทำบุญแต่เช้าค่ะวันนี้
แต่งหน้ามันตรง
มันประจำแพทเทิร์นไงนะมันทางหน้ามันตรงมันเลยเป็นองค์วงมันนะมันบ่แม่นแบบมัน
สลับกันคือว่าแกเอาข้างล่างตรงข้างหน้าข้างหน้า
มันย้วยหางล่างเบิ่งซื่อ
เออ
ก็มาต่อยอดเรื่องที่วัยรุ่นมักซี่เซตซี่มันยังใส่กัน ก็คือความแตกต่างจากที่สุมแม่เฮ็ดเดิมๆมาจ้ะมีแบบใหม่ๆโบก็อีมาบอกว่าแม่ต้องเอาสีนี้ใส่กับสีนี้สลับกันให้มันให้มันดูเห็นทันสมัยขึ้นหันนะนำเรื่องย้อมก็พร้อมพร้อมที่อีสอนกันอ่ะจ้ะ
โดยเฉพาะเข็นป้ายคุณแม่เป็นไง
เข็นฝ้าย เฮ็ดยาก
คุณแม่ได้ลองนานหรือยัง
ลองนานแล้ว <laughs> แม่มาสู้
แม่มาสู้เลย
จับเฉยๆ จับแล้วก็แก
มือเบาจริงๆคือมือเบามาก
จับแล้วก็แกมา อย่างนี้ นี่ หั่นมาคือเกาแบบนี้มาเนี่ย
ถ้าตัวแทนรุ่นไม่ทำให้ได้ต้องส่งพี่นุชแล้วแหละ
ดึงมา มันติดเองมัน เออ ดึงมา ดึงมาเลย
ยายเมื่อไหร่มันจะไปอ่ะ
ดึงขึ้น
อ้าวนี่ไงขาดแล้ว
เรียบร้อยง่ายไหมล่ะคุณ
เฮ้ยแต่เราเรา เริ่มจับได้นิดนึงแล้ว
คุณยายหัวเราะอย่างเดียว
ยายสักแก่ไหมล่ะ
คุณยายไหมล่ะมึง
ยายแต้มเฮ็ดหยังอันนี้
ตำมะเกีย
ตำมะเกลือเอาไว้ย้อมย้อมไฟ
เอาไว้ย้อมไฟให้มันเป็นสีดำมะเกียเป็นสีดำ
คือ อยากให้แบบคนที่จะกลับมาอยู่บ้านอะไม่อยากให้เขามองแค่ว่า ฉันกลับมาอยู่บ้านฉันต้องทำไร่อะฉันต้องทำเกษตรอะ ซึ่งมันไม่ใช่คุณกลับมาอยู่บ้านอะมันไม่ใช่มีแค่งานเกษตรรองรับคุณ คุณต้องมองว่า ในพื้นที่หรือในชุมชนของคุณนะคะ มีอะไรมั่ง ที่เราสามารถพัฒนาหรือมองเห็น จุดเด่นของมันนะคะดึงมันขึ้นมา เราต้องกล้าที่จะไปเรียนรู้ที่อื่นก่อนค่ะบางทีเรากลับมาอยู่บ้านเราอาจจะมองไม่เห็นหรอก แต่เราแต่ในชุมชนหนึ่งมันต้องมีสักคนแหละที่แบบ ที่แบบเป็นผู้นำแล้วทำงานแบบเนี้ย ไปแบบเนี้ยลองขอติดรถเข้าไปสักครั้ง เพื่อไปเจอเครือข่ายใหม่ๆเพื่อไปเจอคนใหม่ๆแนวคิดใหม่ๆแนวทางใหม่ๆเดี๋ยวเราก็นึกออกเองเราอาจจะแบบ ไปแบบไม่รู้อะไรอ่ะเราก็ไปไปเถอะ แต่สักครั้งสักงานอ่ะเดี๋ยวเราจะเห็นจุดคลิกแล้วเรากลับมามองที่บ้านเรา แล้วเราก็จะเจอ
หมอนหมอนรองคอใช่ไหม
ใช่ <laughs> แบบนี้ แบบนี้เลยพอเรามาอยู่ในชุมชนอ่ะเราห้ามหยุดหยุดพัฒนาเราต้องพัฒนาไปเรื่อยๆเราต้องแบบทำทุกอย่างไปเรื่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆเราเราจะไม่หยุดพัฒนาถึงมันจะพัฒนาทีละนิด ทีละหน่อยเลยแบบ พัฒนาต่างๆ <laughs> คือ อันนี้อันนี้ก็ product ใหม่เหมือนกัน
นี่ไง
อันนี
ไม่พี่จะเข้าไปพี่ต้องโผล่แบบว่าจ๊ะเอ๋
้ <laughs>
หนึ่งสองสามสวยจ้ะเอ๋แล้วก็โชว์ที่ช้างที่ช้างนี
โอ้ย อันนี้ไงอันนี้ก็เป็น
่
product ใหม่ที่เราเป็นขี้ช้าง